ก็สวัสดีค่ะวันนี้จะมาทำสลามกันนะคะสลามเป็นสูตรแป้งโยคีนะคะก็ ขั้นแรกก็มีกาว TOA นะคะ นี่นะคะ กาว TOA แป้งเพส ไม่ใช่นะคะก็อันนี้เป็น แป้งโยคีนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ ที่ผสมของเรามีถ้วยกับช้อนนะคะจะเป็นช้อนอะไรก็ได้นะจะเป็นตะเกียบก็ได้ แล้วก็ ที่เก็บของเรานะคะแล้วก็ช้อน นะคะแล้วก็ มีที่ผสมแป้งโยคีนะคะแล้วก็ใส่น้ำไปแล้วนะคะแล้วก็ใส่ซิลเราจะเอาเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็สีผสมอาหารวันนี้เราจะเอาเป็นสีชมพูนะคะเราจะ ใครจะเอาสีอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราก็จะมาเริ่ม ผสมอันนี้กันเลยนะคะนี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะกล้องหลุดค่ะกล้องร่วงค่ะ ก็แป๊บนึงนะคะ เรียวฐาน ก็นี่นะคะที่ผสมของเรา เราก็จะมาใส่แป้งโยคีนะคะ2ช้อนนะคะ1 3ช้อนนะคะ2 3ช้อนนะคะนี่ ก็3ช้อนถือว่า3ช้อนครึ่งแล้วกันนะคะเราก็จะมาคนเลยนะคะ ชวนให้มันเข้ากันนะคะเนี่ย มันก็ออกจะเลอะหน่อยนะคะ แล้วก็ผสมเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ เราจะมาผสมกาวกันนะคะนี่ เราก็จะมาใส่กาวของเราเลยนะคะนี่ เราก็จะใส่ไปประมาณ เราจะใส่ไปเท่าไหร่ก็ได้ที่เราต้องการนะคะ วันนี้เราก็จะทำเยอะหน่อยนะคะ และเราก็ จะใส่สีผสมอาหาร เราจะเอาเป็นสีชมพูนะคะวันนี้ เราจะใส่ไปแค่ไหนก็ได้นะคะ วันนี้เราก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ เราก็จะคนไปเลยค่ะ ที่จริงวันนี้เราก็จะทำสูตรใส่นะคะ แต่ว่า วันนี้เป็นสกินบอแรกเราไปหาซื้อมามันเขาบอกว่ามันขายไม่ค่อยดีค่ะ เราก็เลยไม่ได้ซื้อมา ก็เราก็คน ให้มันเข้ากันแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมา ตักอันนี้ใส่เลยนะคะ ที่เราผสมไว้คือแป้งโยคีนะคะ แล้วก็ตักไปทีละ2ช้อนนะคะ เราก็จะมาคนกันเลยนะคะ มันก็ถ้ามัน ยังไม่จับตัวเราก็จะใส่ไปอีกนะคะ มันก็ใกล้หมดแล้วนะคะเนี่ย แล้วก็ใส่ไปหมดเลยนะคะ เราก็จะมาคนกันเลยค่ะ มันก็เริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแล้วนะคะ นี่ ถ้าจับตัวกันเป็นก้อนแล้ว มันก็เริ่มจะคนยากแล้วนะ เราก็จะมาใส่แป้งโยคีของเราต่อ วันนี้นะคะ เราก็ใส่แป้งโยคีของเราไปอีก เราก็จะมาคนให้อีกเลยค่ะ ก็นี่นะคะ มันก็เริ่มจับตัวเป็นก้อนแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ เราก็จะมาดูตอนที่มันเป็นก้อนกันนะคะ